ฮัลโหลวันนี้มาทำอะไรครับ
มาซื้อเค้ก
ซื้อเค้กซื้อไปทำอะไรวันนี้วันนี้วันสำคัญเลยอยากกินเค้กเหรอ
ไม่ใช่ วันนี้วันเกิดพ่อบ้าน
อ๋อวันนี้มันเกิดพ่อบ้าน
ใช่แล้ว
อันนี้โอ้โหเดี๋ยวดูร้านเค้กอันนี้เราจะเราจะไปซื้อเค้กให้พ่อบ้านนะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของพ่อบ้านนะฮะ
ใช่ ต้นรักเค้ก
โอ้โห ร้านเค้กเดี๋ยวไปดูพ่อบ้านชอบกิน
ร้านประจำ
พ่อบ้านชอบกินเค้กแบบไหน
พ่อบ้านกินเค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอ่ะโอ้โหเหมือนคนถ่ายเลยงั้นก็หวานหมูแล้วคันนี้นะ
ช็อกโกแลต
ดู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 เปอร์เซ็นต์มาจากคนถ่ายอยากกินมากกว่า <laughs> ไปดูครับเดี๋ยวเราไปดูเค้กกันครับผมไป
ไป
อันนี้ก็เป็นร้านเค้กนะครับไปดูกันว่าจะมีเค้กอะไรน่ากินหรือเปล่าโอ้เต็มเลย
เอาแบบไหนดี
นั่นไงช็อกโกแลต
นี่ไง
โอ้โห ดูอันนี้สิ
นี่ไง
อันนี้ก็ช็อกโกแลตเนี่ย
น่าเรียก
อันนี้ อันนี้ก็อร่อย
เพราะเราต้องเขียนข้อความไงอันนั้นน่าจะเขียนแล้วไป
เออ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เด็กใคร
อืม
ไหน
เอาเอาอันเนี้ยค่ะ
อันนี้เหรอ
เป็นของสดในสตรอเบอรี่นะคะ
ข้างในเป็นสตรอเบอรี่เหรอ
สตรอเบอรี่
ก็ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าไม่ใช่สตอก็โอเค
อันนี้เราจะเขียน อ่า หน้าเค้กใช่ป่ะ
อือหือ
พ่อบ้านทำกิน นอมาแล้วครับ นี่ลงแล้ว ก็ไม่ธรรมดา
งานฝีมือ
นี่ปื๊ดปื๊ดเอ้
โอ้โห ต้องเป็นคนเขียนหนังสือสวยนะ
ย
ขนาดเขียนมันเค้กขนาดนี้ นี
นี่
่
เป็นไงล่ะ
มีหัวไตด้วย จัดไปฮะ
แม่พิมพ์ของชาติ
แม่พิมพ์ของฉัน อัน
ยี่สิบห้าบาทเอาแบบนะ
อันนี้เดี๋ยวเราไหน อันนี้คืออะไร โอเคอันนี้เนี่ยเหมือนพ่อบ้านเนี่ย
ร่ำรวย
อืมเหมือนพ่อบ้านเลย
เนี่ยอันนี้เหมือนพ่อบ้านเนี่ย โอเค
สองร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
เย่
ขอไวไฟหน่อย
มาแล้ววันนี้เราก็ได้เค้กให้พ่อบ้านแล้วเรียบร้อยติ๊งนอง ไปครับกลับบ้านกัน โอ้
โอ้โห
โอ้
อ๋อ นี่นี่เขามีแบบฟอนต์หลอกด้วยใช่ไหมเนี่ย
เอออันนี้อันนี้มีแพ็คที่สองด้วย
เออ
Happy birthday to you โอ้มองตรงนี้มันอะ
โอ้โห
เอาแล้ว Happy birthday พ่อแล้ว
เอาเร็วร้องเพลงร้องเพลงกัน
เร็ว
อุ๊
อ่ะ
เอาร้องเพลงดิร้องเพลงร้องเพลงดิเอาเร็วเร็วเร็วร้องเพลง Happy birthday to you
เขิน Happy birthday to you
Happy birthday to you
ร้องค่ะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday
Happy
birthday to you
to you
เน่
Happy birthday ปังปัง
สาธุ ขอให้ได้ล้าน sub เร็วๆนะจ๊ะ สาธุ ทั้งห้าช่องเลย
เยอะจัด
เยอะจัด
คนดูไม่รู้จะดูอันไหนก่อนเลยนะ
อืม
อ่ะอธิษฐานแล้วน้องมาอธิษฐานแล้ว
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยเอ้อ
เย ไม่ครับ มดขึ้นครับ
รถขึ้นเลย
แสดงว่าหวานมาก
อ่า อันนี้ออกเอง
ไหนอะดูสิ อะไรนะ
ดูสิ
กูว่าเขาปิดไฟทำไม
โอ้โห
แหมกูถือเค้กเดินผ่านมึงมาอย่างเงี้ย
เอาผมมัวแต่ดูไอ้นี่มัวแต่ดู
เข้าไป
อื
เอามีดมาพ่อมันก็ตัดกว่า
ม Happy birthday พ่อบ้านทำกิน
มาเร็วๆ มาเร็วๆเอาเอามีดมามีดมาเร็วๆ
Happy birthday พ่อบ้านทำกิน
หัวแกปเปอร์น่ากลัวว่ะ
ฮะ
หัวแกปเปอร์น่ากลัว
อ๋อ
ตัดสิ
แลกให้มันทิมเลย
แจกสิ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่โอ้โหเวิร์บ
เงียบ
อืม
ฮะ
อ่า
มันยังไม่จำเป็นไงแม่
ยังยังอยู่ยังไม่เผาเลย
ไม่เผาก็ยังว่าอยู่เขาจะไปไอ้นี่ก่อน
เจอก่อน
เสียดายป่ะ
จะได้
เราเกือบสบายแล้วเนาะ
อืม
ไม่นะมันต้องปิดหลายๆวันเลยแหละ
แม่งไอ้เอ้ยการที่
อืมจวกจอ
มีคนแอบกินเค้กอ่ะ
จวกตุยอดจวก
อื
อื
มโดยปกติก็เป็นมะเร็งอยู่
ม
เดี๋ยวตีน้องออมนะลูกตีหนูนะ
แล้ว อ้วขึ้นมาครับ
ปราจีนบุรี
อื
ชี
ฉะเชิงเทราครูดาวกำลังจะไปเลยเนี่ยปราจีนบุรี
ม
ฟ้า
อ้าวมาให้ย่าให้ย่าก่อนเลยเอาน้องถือดีๆลูกถือดีๆสองมือลุกลุกยืนก่อนนะพ่อเอาให้ลุกยืนก่อน
นี่ไงครับ เจอใบนั่น
อ่าโอเคไปให้ย่าก่อนนะคะ
ยาชอบพยานั้น
ไปแล้วส่งไป โอ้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 ถึงไม่รอดนั่นถึงไม่รอดนั่น
เรียบร้อย
นี่ไงต้องเขาเริ่มหนึ่งเมษา
โอ้โห
อะไร
เขาสั่ง
อ่านะครับนี่สองคนนะฮะ
ไป
อ่าภูมิเมืองย่ากับอะไรนะ น้องอะไรน้อง
น้องจินนี่
อะไรอะไรบ้านนา น้องนางบ้านนา อ่า
หน้าบ้าน อะไรก็ได้
หลาย หลายเพจ
หลายเพจหลายช่องเกินจำไม่ได้แล้วเนี่ย
หลายช่องเกิน เอาไป ไม่มีสตรอเบอรี่เลย
น่ารักกินอะไร
อ่ะเดี๋ยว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 จอนี่ก่อน
เพราะว่าใครก็จะกินอันนี้
อันนี้คนอยากกินไม่อิ่มไปตั้งแต่อันแรกแล้วเหรอลูก
อันนี้สำหรับช่องอะไรนะทอมมี่ไลออน
ทอมมี่ไลออน อืม
โอ้โหต่อภาษีได้แต่ไม่ได้ป้ายวงกลม
เออ ไม่ได้ไปมันตรงก่อนเราจะเขียน
ชิบหายแล้วกู
อันนี้ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
ช่องเค้ก
อะไรคะออมสิน Channel ใช่ไหมคะ
ช่องเค้ก
เอ้า
ช่องเค
ฝากติดตามออมสิน Channel ด้วยนะคะเฮงๆ ปังๆ ล้าน sub ภายในหนึ่งเดือน
ยอดแค่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนครับผม
อืมจุ๊บ